สนับสนุนโดย Gigabyte Deva Natural MSI Gaming Notebook Corsair MSI Component และ Acer
สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับพวกเรา IT Reborn เมย์ค่ะ วันนี้ค่ะเมย์ก็มี gaming gear นะคะ จากทาง Logitech เนี่ยจะมาแนะนำกัน 1 เซตค่ะ คือถ้าพูดถึงชื่อ Logitech นะเมย์เชื่อว่าหลายๆคนเนี่ยรู้จักกันดีอยู่แล้ว เพราะว่า product ของเขาเนี่ยไม่ได้มีแค่เฉพาะสาย gaming นะ กลุ่มคนทำงานออฟฟิศเองเขาก็มีรองรับด้วยเหมือนกันค่ะ แล้ววันนี้นะคะพิเศษมากๆ เพราะว่าเซตที่เมย์จะมาแนะนำกันเนี่ยเหมาะสำหรับเกมเมอร์หน้าใหม่ ที่กำลังมองหา gaming gear เข้ามือสักเซตหนึ่งค่ะ เพื่อที่ว่าวันหนึ่งนะ เราจะได้เติบโตกลายมาเป็นแชมป์นี่มาดูกันเลยค่ะกับเซตนี้ Logitech Prodigy Set ในเซตนี้ค่ะจะมีอะไรบ้างเนี่ย เดี๋ยวเมย์ให้ดูทีละตัวก่อนเลยนะ ตัวแรกเลย Logitech G231 Prodigy Gaming Headset และต่อมาค่ะเป็น G403 Prodigy Wireless Gaming Mouse และสุดท้าย G213 Prodigy RGB Gaming Keyboard ที่ผ่านมาค่ะ น้องๆ หลายๆ คนบอกว่า เฮ้ย พี่ครับ gaming gear ของ Logitech เนี่ยอยากได้มากเลยนะ เพราะว่าอย่างหนึ่งเลยเนี่ยเขาขึ้นชื่อเรื่องของความทนค่ะ ทีนี้ราคาของมันเนี่ยค่อนข้างจะจับต้องยากสักนิดนึงนะ แต่ตัวนี้ค่ะอย่างที่เมย์บอกไปตอนเปิดรายการว่าออกแบบมาสำหรับเกมเมอร์หน้าใหม่นะ เพราะฉะนั้นเนี่ย Logitech เขาทำราคาออกมาได้น่าสนใจมากๆค่ะ แต่ว่าแต่ละชิ้นเนี่ยค่าตัวมันจะอยู่ที่เท่าไหร่อ่ะเดี๋ยวมาว่ากัน ตอนนี้นะเมย์ขอเริ่มที่ตัวคีย์บอร์ดกันก่อนเลยค่ะเดี๋ยวเมย์ขอเริ่มที่ตัวกล่องก่อนละกันค่ะ ตัวกล่องของเขานะคะ ก็มาในธีมสีดำฟ้าค่ะ ซึ่งเรียกได้ว่าเป็นธีมสีหลักของ Logitech เขาเลยแหละ ไปที่ไหนที่ไหนนะ ก็จะเห็น Logitech ในธีมสีนี้ค่ะ ตรงกลางนะคะ ก็มีหน้าตาของคีย์บอร์ดมาให้เราดูแบบนี้ ส่วนด้านหลังกล่องค่ะ ก็ยังคุมธีมของเขาอยู่นะ เป็นดำฟ้าเหมือนกัน แล้วก็ตรงนี้ค่ะจะเป็น key feature ต่างๆ หลายๆคนค่ะ อาจจะคิดว่าเฮ้ยผมเนี่ยแต่งคอมไปแล้วนะพี่เป็นโทนสีดำแดงงี้ เอาคีย์บอร์ดดำฟ้าไปวางมันจะไม่เข้ากันนะอ่ะไม่ต้องกังวลค่ะ เพราะว่า Logitech เนี่ยเขาไม่ได้มีแค่ดำฟ้า คีย์บอร์ดตัวนี้เป็นไฟ RGB 16.8 ล้านสี ปรับแต่งได้เลยนะ คุณจะแต่งคอมมาเป็นโทนสีอะไรนู่นนี่นั่น ปรับได้หมดอ่ะตอนนี้เมย์ว่าเรามาดูที่ตัวคีย์บอร์ดกันเลยค่ะ และนี่ก็คือหน้าตาของเจ้าคีย์บอร์ดตัวนี้ค่ะสำหรับ character ของ Logitech เนี่ยเขาก็จะเน้นไปที่ความเป็นเกมเมอร์สายผู้ดีนะ ก็คือจะไม่เยอะไม่เลอะเทอะ แต่ว่าจะเน้นไปที่เทคโนโลยี แล้วก็ฟังก์ชันในการใช้งานแทนค่ะ ซึ่งเจ้าคีย์บอร์ดตัวนี้นะ ก็ออกแบบมาได้สะท้อนความเป็นตัวตนของเขามากๆค่ะ โทนสีที่ใช้เนี่ยจะเป็นโทนสีดำล้วนแบบนี้เลยนะคะ แต่ว่าตัวปุ่มเนี่ยจะมีไฟ RGB ที่เราสามารถปรับแต่งได้ 16.8 ล้านสีค่ะ วัสดุที่เขาเลือกใช้ก็จะเป็นพลาสติกนะคะ แต่ว่าเกรดเนี่ยจะเป็นพรีเมียมหน่อย แล้วก็มีดีไซน์ออกมาค่ะ ที่เน้นในเรื่องของการป้องกันละอองน้ำแล้วก็ละอองฝุ่นด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นไม่ว่าเพื่อนๆเนี่ยเป็นเกมเมอร์สายไหนจะซกมกยังไงนะ ก็รองรับได้หมดเลยค่ะอ่ะทีนี้เดี๋ยวมาดูที่ตัวปุ่มกันบ้าง ตัวปุ่มของคีย์บอร์ดรุ่นนี้ค่ะ ก็จะเป็นแบบ membrane นะคะ คือถึงแม้ว่ามันจะไม่ใช่ mechanical key เนี่ย แต่ว่า feeling ในการกดนี่ มันเหมือนกันค่ะ แล้วก็เสียงเนี่ยจะดังน้อยกว่าพวก Mechanical Key นะคะ เพราะฉะนั้นเกมเมอร์คนไหนที่ไม่ชอบเสียงดังๆเนี่ยเมย์ว่าตัวนี้น่าจะถูกใจกันค่ะ และตัวคีย์บอร์ดค่ะ ก็เป็นแบบ full size นะคะ มีnumpad มาให้ใช้งานตรงบริเวณนี้ค่ะ และตรงนี้ก็มีปุ่ม Multimedia Key มาให้ใช้งานด้วยค่ะ ทั้งการเพิ่มลดเสียงนะคะ หรือว่าจะเป็น back forward ค่ะ play pause ตรงบริเวณนี้ได้หมดเลย และตรงบริเวณนี้ค่ะ เขาก็ยังมีปุ่มมาให้ใช้งานอีก 2 ปุ่มนะคะ ปุ่มแรกสุดเป็นตัวเปิดปิดไฟ RGB ค่ะ ปุ่มที่ 2 ก็คือปุ่ม game mode นะคะ พอเรากดปุ๊บเนี่ย Windows Key มันจะไม่ทำงานค่ะ ซึ่งอันนี้เนี่ยจะเป็นค่า default ที่ Logitech เขาเซตมาให้นะคะ แต่ว่าเพื่อนๆเนี่ยสามารถไปปรับตั้งเพิ่มได้ในซอฟต์แวร์ค่ะ ว่านอกจากปุ่ม Windows แล้วเนี่ยจะมีปุ่มไหนอีกที่เพื่อนๆไม่อยากให้มันกดโดนเวลาที่เราเล่นเกมค่ะ แล้วก็ถัดมาตรงนี้นะคะ จะเป็นไฟ LED แสดงสถานะการทำงานของปุ่มต่างๆค่ะ ส่วนด้านล่างค่ะ เขาก็มีpalm rest มาให้นะคะ ซึ่งอันนี้เนี่ยจะติดมาเลยกับตัวคีย์บอร์ดค่ะ ไม่สามารถถอดแยกได้นะ อันนี้เนี่ยก็จะทำให้เวลาที่เราเล่นเกมไปนานๆค่ะ ก็จะไม่รู้สึกเมื่อย แล้วก็ยังสบายมืออยู่ ด้านล่างของตัวคีย์บอร์ดค่ะ มาในโทนสีเทาเข้มนะ แล้วก็นี่เลยมีลวดลายเป็นลายทางแบบเฉียงๆแบบนี้ค่ะ ซึ่งวัสดุที่เขาใช้เนี่ยมันจะเห็นเป็น2 texture นะคะ ก็คือจะเป็นสีด้านแล้วก็สี glossy แบบนี้ค่ะ ส่วนด้านล่างเนี่ยก็จะเป็นแถบยางกันลื่นนะคะ ด้านบนตรงนี้ด้วยก็จะมีจุกยางกันลื่นมาให้ค่ะ และคีย์บอร์ดตัวนี้ก็สามารถปรับระดับได้ 2 ฝั่งแบบนี้ ระดับสูงสุดที่คีย์บอร์ดตัวนี้ปรับได้ก็คือจะอยู่ที่ประมาณนี้ค่ะ ถ้าเพื่อนๆรู้สึกว่ามันสูงไปนะ ก็แค่เอาลงค่ะ ก็จะอยู่ที่ประมาณนี้เลย สายที่ให้มาค่ะ ความยาว 1.8 เมตรนะคะ เป็นสายถักสีดำค่ะ แล้วก็พอร์ตเชื่อมต่อที่ให้มาเนี่ยจะเป็น USB มาดูในเรื่องของไฟกันบ้างค่ะ อย่างที่บอกไปนะคะว่าถึงแม้ว่าจะมาในดีไซน์สีดำเรียบๆ แต่เขาก็มีไฟ RGB ที่สามารถปรับแต่งได้ 16.8 ล้านสีค่ะ นี่ ทุกปุ่มนะคะจะมีไฟหมดเลย แล้วก็ด้านบนตรงนี้ค่ะ ตรงโลโก้ตัว G ของเขาเนี่ยก็เป็นไฟ RGB ด้วยนะคะ ซึ่งค่า default ที่ Logitech เขาเซตไว้ให้เนี่ยก็จะเป็นสีไฟแบบ cycle แบบนี้ค่ะ ก็คือมันจะหมุนเวียนเปลี่ยนสีไปเรื่อยๆ แล้วเจ้าคีย์บอร์ดตัวนี้ค่ะ เราสามารถตั้งค่าสีไฟ RGB นะคะ ตั้งปุ่ม macro แล้วก็เซตค่าโปรไฟล์ได้ผ่านทางซอฟต์แวร์ค่ะ ซอฟต์แวร์ของเขานะคะ มีชื่อว่า Logitech Gaming Software ค่ะ นี่หน้าตาของมันก็จะประมาณนี้นะคะ ยังคงคุมธีมสีดำกับสีฟ้าอยู่ แล้วก็เพื่อนๆค่ะ สามารถเข้าไปดาวน์โหลดได้เลยที่เว็บไซต์ของ Logitech เขาค่ะ พอเข้ามานะคะ หน้าตาซอฟต์แวร์ก็จะเป็นประมาณนี้ค่ะ หน้าแรกหรือว่าหน้า home เนี่ยก็จะเป็นหน้านี้เลยนะคะ ก็จะมีหน้าตาคีย์บอร์ดให้เราดูค่ะ ทีนี้การเข้าไปที่แต่ละเมนูของเขาเนี่ยมันจะสามารถเข้าได้ 2 แบบ ก็คือตรงปุ่มด้านล่างตรงนี้นะคะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งค่ะ สามารถกดที่ตัวคีย์บอร์ดได้เลย ถ้าสังเกตดูนะคะ มันจะมีอยู่ 3 ส่วนที่มันจะกระพริบไฟสีฟ้าอยู่ค่ะ ก็คือจะเป็นปุ่ม F1 ถึง F12 นะคะ แล้วก็ปุ่ม game mode แล้วก็ปุ่มสีไฟค่ะ พอเราคลิกเข้ามาปุ๊บ นี่ ก็จะมาเป็นเมนูที่ 2 นะคะ เป็นการตั้งค่าโปรไฟล์ของเขานั่นเองค่ะ เพื่อนๆเนี่ยสามารถเลือกได้เลยค่ะ ว่าปุ่ม F1 ถึง F12 เนี่ยเราจะให้มันทำงานอะไรนะคะ แล้วก็สามารถที่จะเลือกโปรไฟล์เกมได้แบบง่ายๆเลยด้วยนี่ ด้วยการสแกนค่ะ มันก็จะมีเกมต่างๆขึ้นมาให้นะ เดี๋ยวลองมาสแกนแป๊บนึงค่ะ นี่มันก็จะมีเกมนะคะขึ้นมาให้เลยอย่างเช่นตัว Battlefield หรือว่าจะเป็นเกม FIFA World Cup ค่ะ รอมันสแกนอยู่นะคะอ่ะนี่เสร็จเรียบร้อยแล้ว แล้วเราก็สามารถเลือกโปรไฟล์ตัวเนี้ยมาไว้ในเครื่องเราได้เลยค่ะ นี่มาแล้วนะคะ เมนูถัดมาค่ะ เป็นเรื่องของการปรับแต่งสีไฟ RGB นะคะ ซึ่งคีย์บอร์ดตัวนี้ค่ะ เราสามารถปรับไฟได้ 2 โหมด โหมดแรกเนี่ยจะเป็น Effect Mode ค่ะนะคะ ก็คือจะเป็นค่า default ที่เขาให้มาเนี่ยแหละ ทีนี้ Effect ที่เขาให้มามีอะไรให้เลือกบ้าง มาดูที่ตรงนี้เลยค่ะ ก็จะมีให้เลือกทั้งแบบ Fix Color นะคะ ก็คือเลือกไปเลยว่าจะเป็นสีไหนค่ะ อย่างตอนนี้อ่ะไม่เลือกเป็นสีแดงแล้วกัน โหมดที่ 2 Breathing Effect ค่ะ ก็คือตัวนี้เนี่ยจะค่อยกระพริบนะคะ สว่างแล้วก็กระพริบหายไปแบบนี้ค่ะ สามารถปรับความเร็วให้มันได้ด้วยนะคะ ว่าจะให้กระพริบช้าเร็วประมาณไหน ไม่เลือกเป็นสีแดงอีกเหมือนกันค่ะ Color Cycle อันนี้ก็คือสีมันจะหมุนวนของมันไปเรื่อยๆนะคะ สุดท้ายจะเป็นตัว Color Wave ค่ะ สีเนี่ยมันจะค่อยๆไล่เรียงมาเป็น wave แบบนี้นะคะ แล้วเราเนี่ยก็สามารถเลือก direction ให้มันด้วย ว่าจะให้ปรับจากซ้ายไปขวา หรือว่าจากขวาไปซ้ายนะคะ จากตรงกลางออกมา หรือว่าจะเป็นนี่ จากข้างนอกเข้าไปข้างในก็ได้อีกเหมือนกันค่ะ อันนี้จะเป็นโหมดแรกนะคะ โหมดต่อมาเป็นโหมดฟรีสไตล์ค่ะ ก็คือเขาจะแบ่งคีย์บอร์ดออกมาเนี่ยเป็น 5 โซนนะ แล้วเราเนี่ยก็สามารถเลือกสีให้มันได้เลยอ่ะอย่างเช่นเมย์บอกว่า โซนแรกแมวเป็นสีฟ้านะคะ โซนต่อมาเป็นสีแดงแล้วกัน แล้วก็โซนที่ 3 แมวเป็นสีส้ม โซนที่ 4 สีเหลือง โซนที่ 5 สีเขียว นี่คีย์บอร์ดของเราก็จะได้เป็นสไตล์ที่แบบมันไม่ซ้ำใครค่ะ ปุ่มถัดมา เป็นการตั้งค่าปุ่ม game mode ค่ะ อย่างที่เมย์อธิบายไปเมื่อสักครู่นะคะ ค่า default เนี่ยก็คือจะมีตัว Windows ทั้งสองฝั่งเลยที่เวลาเราเล่นเกมแล้วเนี่ยพอเราไปกดโดนมันจะไม่เด้งขึ้นหน้า Windows ค่ะ แต่ว่าเพื่อนๆเนี่ยสามารถเลือกปุ่มเพิ่มได้นะ อย่างเช่นตัว Enter นี่หรือว่าจะเป็นปุ่ม Shift แบบนี้ค่ะ แล้วก็หน้าสุดท้ายนะคะ จะเป็นการ Input Analysis เข้าไปค่ะ ก็คือตัวนี้เนี่ยพอเรากด Record ปุ๊บ มันจะบอกเราว่าปุ่มไหนที่เรากดบ่อย หรือว่าระยะเวลาในการกดของแต่ละปุ่มเนี่ยเป็นเท่าไหร่ค่ะ เดี๋ยวเมย์ลองทำให้ดูนะคะ ง่ายๆเลยเมย์กดแบบ WASD อย่างนี้ค่ะ พอเรากดเสร็จปุ๊บ นี่มันจะทำการ analyze ให้เลยว่าปุ่มที่เรากดไปเนี่ย ปุ่มไหนนะที่เรากดเยอะสุด หรือว่าระยะเวลาในการกดปุ่มไหนบ้างที่เรากดนานสุดค่ะ และนี่ก็คือการปรับตั้งค่าคร่าวๆของเขาค่ะ ก็เรียบร้อยค่ะสำหรับเจ้าคีย์บอร์ดตัวนี้นะคะ คือถ้าเพื่อนๆเนี่ยเป็น gaming สายดำฟ้าเมย์ว่า Logitech เนี่ยเป็นตัวเลือกแรกของเพื่อนๆแน่นอน แต่ถ้าคนไหนนะบอกว่าเฮ้ยผมเนี่ยมันสไตล์ดำแดง เอาดำฟ้าไปวางมันจะไม่เข้ากัน นี่ สีไฟเขาปรับได้นะคะ มันเป็น RGB คุณจะปรับให้มันเป็นโทนสีดำแดงโทนสีอะไรก็ได้ตามที่คุณต้องการค่ะอ่ะ บอกราคาค่าตัวของเขากันก่อนเลย ตัวนี้นะคะอยู่ที่ประมาณ 2,500 บาทค่ะนี่และอย่างที่บอกไปว่าการรีวิวของเราในวันนี้เนี่ยมันมาเป็นเซต เดี๋ยวมาดูตัวต่อไปกันเลยค่ะ นี่เลย G403 Prodigy Wireless Gaming Mouse ค่ะ ตัวกล่องนะคะก็มาในธีมเดียวกันกับตัวคีย์บอร์ดเลยค่ะ เป็นโทนสีดำฟ้านะคะ ตรงกลางก็เป็นหน้าตาของเมาส์แบบนี้ค่ะ เดี๋ยวเมย์พลิกด้านหลังกล่องให้ดูกันนะคะ นี่ ก็จะมี key feature เด่นๆของเขาค่ะ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลา เรามาแกะกล่องดูเมาส์กันเลย และนี่ก็คือหน้าตาของเจ้าเมาส์ตัวนี้ค่ะ ก็จะมาในโทนสีดำแบบนี้ค่ะ วัสดุที่ใช้เนี่ยก็จะเป็นพลาสติกนะคะ กึ่งเงากึ่งด้านค่ะ เวลาจับลงไปเนี่ย feeling ให้ความรู้สึกดีมากๆนะคะ ทีนี้ดีไซน์ด้านข้างเดี๋ยวเมย์ให้ดูกันก่อนสักนิดนึงค่ะ เขาใช้เป็นยางนะคะ เพื่อที่จะให้มันสามารถจับได้กระชับมือมากยิ่งขึ้นค่ะ และเมาส์ตัวนี้เนี่ยเขาก็ดีไซน์มาสำหรับคนที่ใช้งานมือขวานะคะ ก็คือตรงฝั่งนี้เนี่ยจะมีการเว้าเข้าไปเป็นแอ่งค่ะ ให้รับกับนิ้วโป้งนะคะ เพราะฉะนั้นดีไซน์ด้านข้างฝั่งนี้เนี่ยก็จะใช้เป็นยางเหมือนกัน แต่ว่าจะไม่เป็นแอ่งค่ะ ทีนี้เดี๋ยวเรามาเจาะที่ปุ่มกันนะคะ มันมีปุ่มอะไรมาให้ใช้งานบ้าง ปุ่มแรกค่ะ จะเป็นปุ่มคลิกซ้ายนะคะ แล้วก็นี้จะเป็นปุ่มคลิกขวาค่ะ ซึ่งทั้งสองปุ่มนี้เนี่ยเขาจะใช้เป็นตัวสปริงโลหะนะคะทำให้ความแม่นยำในการกดแล้วก็การตอบสนองเนี่ยดีขึ้นค่ะ ถัดมาจะเป็นปุ่ม scroll wheel นะคะ ตัวนี้สามารถกดได้ด้วย แล้วก็ปุ่มนี้ค่ะ เป็นปุ่มปรับตั้งค่า DPI นะคะ ซึ่งเราเนี่ยสามารถปรับได้ตั้งแต่ 200 ไปจนถึง 12,000 DPI เลย แล้วก็ด้านข้างค่ะ มีปุ่มให้ใช้งานอีก 2 ปุ่ม ปุ่มแรกก็คือปุ่ม forward แล้วก็ back ค่ะ และตรงบริเวณนี้ค่ะ เขาก็มีพอร์ต micro USB มาให้อีก 1 พอร์ตนะคะสำหรับการใช้งานแบบมีสาย แล้วก็รวมไปถึงการชาร์จเมาส์ตัวนี้ด้วย ดีไซน์ด้านใต้ตัวเมาส์ค่ะ เขาก็ใช้เป็นพลาสติกสีดำนะคะ แล้วก็ตรงนี้เนี่ยจะเป็นชื่อยี่ห้อค่ะ แล้วก็ชื่อรุ่นนะคะ มาเป็นตัวอักษรสีฟ้าเลย ด้านบนด้านล่างค่ะ มีแถบยางกันลื่นมาให้นะคะ และตรงนี้เนี่ยก็จะเป็นปุ่มเปิดปิดค่ะ คือไม่ว่าเพื่อนๆจะใช้งานแบบมีสายหรือว่าไร้สายก็ต้องเปิดสวิตช์ตรงนี้นะคะ ถ้ามันขึ้นเป็นสีแดงแบบนี้ก็คือมันปิดอยู่ค่ะ เลื่อนขึ้นมานะคะ ก็จะเป็นการเปิดค่ะ จะเป็นสีเขียวและ ถัดมาตรงกลางนะคะ จะเป็นตัวเซ็นเซอร์ของเขาค่ะ แล้วก็จะมีขอบยางนะคะ กันเอาไว้อีกทีนึงค่ะ ทีนี้นะคะเจ้าเมาส์ตัวนี้เนี่ยเราสามารถที่จะเพิ่มน้ำหนักให้กับมันได้ด้วยค่ะ คือน้ำหนักของมันจริงๆเนี่ยจะอยู่ที่ 107 กรัมนะคะ แต่ว่าเขาจะมีเป็น bundle มาให้ค่ะ ก็คือจะเป็นตุ้มเหล็กนะคะ ขนาด 10 กรัมมาให้อีก 1 ชิ้นค่ะ วิธีการใช้งานนะคะก็ง่ายๆค่ะ แค่กดตรงบริเวณนี้นะคะ นี่แล้วก็เปิดออกค่ะ ใส่ตัวตุ้มเหล็กลงไปนะคะ แบบนี้เลย แล้วก็ปิดฝาค่ะ น้ำหนักนะคะ ก็เรียกได้ว่าพอดีเลยแหละ แล้วเวลาเราจับค่ะ คือใครที่ชอบเมาส์แบบจับแล้วเต็มมือหน่อยนะ เมย์ว่าน่าจะถูกใจกันค่ะ นี่ แบบนี้นะคะ แล้วก็สามารถจับได้แบบกระชับมือค่ะ Feeling ในการจับก็จะอยู่ที่ประมาณนี้ ทีนี้ค่ะเดี๋ยวเรามาดูสเปคของเจ้าเมาส์ตัวนี้กันบ้างนะคะ ก็คือเทคโนโลยีในการเชื่อมต่อแบบไร้สายของเขาเนี่ยจะใช้เป็นแบบ 2.4 กิกะเฮิรตซ์ค่ะ แล้วมันก็มี memory ในตัวด้วยนะคะ ก็คือเวลาที่เพื่อนๆเนี่ยอาจจะมีการเซตค่าโปรไฟล์เซตปุ่ม macro ไว้ที่เครื่องนี้ เราสามารถที่จะเสียบเมาส์ไปใช้ที่เครื่องอื่นได้เลยโดยที่ค่าโปรไฟล์เนี่ยมันจะตามเราไปด้วยนะ ไม่จำเป็นว่าจะต้องไปเซตใหม่ค่ะ แล้วก็ตัวนี้นะคะ อัตราการตอบสนองเนี่ยไม่ว่าจะใช้งานแบบมีสายหรือว่าไร้สายจะอยู่ที่1 millisec ค่ะ ก็เรียกได้ว่าสามารถทำได้เร็วเลยนะ ทีนี้มาดูเรื่องของสีไฟ RGB กันบ้างค่ะ เดี๋ยวเมย์เปิดให้ดูนะคะ นี่ ก็คือเมาส์ตัวนี้ค่ะ จะมีไฟ RGB 2 ตำแหน่งนะคะ ก็คือตรงบริเวณนี้โลโก้ตัว G ค่ะ แล้วก็ตรงปุ่ม Scroll Wheel นะคะ และเมาส์ตัวนี้ค่ะ สามารถปรับแต่งสีไฟ แล้วก็ตั้งค่า macro ของปุ่มต่างๆ ได้ผ่านทางซอฟต์แวร์เหมือนกัน เดี๋ยวไปดูกันเลยค่ะ และโปรแกรมค่ะที่เราจะใช้ร่วมกับเจ้าเมาส์ตัวนี้ก็คือตัว Logitech Gaming Software นั่นเองนะคะ เป็นตัวเดียวกันเลยกับของคีย์บอร์ดค่ะ เพราะฉะนั้นนะ ถ้าซื้อ Gaming Set นี้ไปโหลดซอฟต์แวร์ตัวนี้ตัวเดียวปรับได้ทั้งคีย์บอร์ดทั้งเมาส์เลย ทีนี้ค่ะ ตรงนี้นะคะมันก็จะเปลี่ยนไปจากเป็นคีย์บอร์ดก็เปลี่ยนมาเป็นเมาส์แทน ส่วนแถบเมนูด้านล่างค่ะ ก็จะมีมาให้ใช้งานเนี่ยคล้ายๆกันนะคะ ทีนี้มาดูตรงนี้นิดนึงค่ะ คือการปรับเมาส์เนี่ยเราสามารถเลือกปรับแต่งโปรไฟล์ได้บนตัว memory ของเมาส์นะคะ หรือว่าปรับแต่งบนตัวคอมพิวเตอร์ของเราค่ะ คือหลักๆแล้วเนี่ยเมนูในการปรับมันจะเหมือนกัน เพียงแต่ว่าถ้าเราปรับบนเมาส์นะคะ โปรไฟล์พวกนี้มันจะตามเมาส์เราไปด้วย ไม่ว่าเราจะไปใช้งานเครื่องไหนก็แล้วแต่เนี่ยเราก็จะสามารถใช้งานโปรไฟล์เหล่านั้นได้เลยนะคะเดี๋ยวเมย์ลองให้ดูกันก่อน ก็เข้ามาที่การ setting ตรงนี้ค่ะ นี่ มันก็จะเป็น layout ของเมาส์นะคะ แล้วก็จะบอกว่าตอนนี้เนี่ยแต่ละปุ่มสั่งงานอะไรอยู่บ้างนะคะ เราก็สามารถ assign ให้มันใหม่ได้ง่าย ๆ ก็แค่คลิกเข้ามาที่ตรงนี้ แล้วก็ assign new command ค่ะ เลือกได้เลยนะคะว่าจะให้มันเป็นอะไร แล้วก็โปรไฟล์ค่ะ เราสามารถตั้งได้เนี่ย3โปรไฟล์นะคะ แล้วก็ตรงนี้จะเป็นในส่วนของการตั้งค่าของตัว pointer ค่ะ ก็คือตั้งค่า DPI นั่นเองนะคะ เราสามารถตั้งค่า DPI ได้เนี่ย5ระดับค่ะ แล้วก็เลือกได้เลยว่าแต่ละระดับเนี่ยค่า DPI จะอยู่ที่เท่าไหร่นะคะ แต่ว่าอย่างที่บอกไปมันจะได้ตั้งแต่ 200 ไปจนถึง 12,000 DPI เลยนี่ อันนี้ก็เป็นการปรับโปรไฟล์นะคะ บนตัวเมาส์ค่ะ ทีนี้มาดูในส่วนของการปรับโปรไฟล์บนเครื่องของเรากันบ้าง หน้าเมนู นี่มันจะเปลี่ยนไปนะ แต่ว่าถ้าจำกันได้ค่ะ มันจะเหมือนกับของคีย์บอร์ดเลย และที่สำคัญค่ะ เราสามารถที่จะเลือกนะคะ โปรไฟล์ของแต่ละเกมเนี่ยมาใช้งานกับเมาส์เราได้เลยค่ะ ก็สแกนเหมือนกันนะ เหมือนกับของคีย์บอร์ดเลย นี่ก็เดี๋ยวรอมันสแกนแป๊บนึงค่ะ มาแล้วนะคะ นี่ข้างล่างก็จะวิ่งเลยว่ามีโปรไฟล์อะไรบ้างที่เราเจอนะคะ นี่ เยอะเหมือนกันนะเนี่ยอ่ะ สมมุติว่าเราจะเล่น Battlefield เหมือนกับของคีย์บอร์ดเลย เราก็แค่ติ๊กตรงนี้แล้วก็กดโอเคค่ะ โปรไฟล์ของเกม Battlefield ก็จะมีมาให้เราใช้งานแล้วนะคะ หรือว่าเราอยากจะเซตเองแบบ manual ของเราเองเนี่ย ก็ทำได้เหมือนกัน คลิกเข้ามาที่ตรงนี้แล้วก็ assign new command ค่ะ ก็ถือว่าสามารถทำงานได้สะดวกเลยนะคะ และเมนูถัดมานี้ค่ะ จะเป็นตัว DPI อาจจะเป็นตัว pointer setting นะคะ เหมือนกับการตั้งค่าบนตัวเมาส์นั่นแหละ แต่ว่ามันจะแยกมาอยู่อีกแท็บนึงค่ะ ทีนี้มาดูเรื่องของการปรับแต่งสีไฟกันบ้าง นี่ การปรับแต่งสีไฟนะคะ อย่างที่บอกไปว่าไฟเนี่ยมันจะมีมาให้ 2 ตำแหน่งก็คือตรง scroll wheel แล้วก็ตรงโลโก้ตัว G ของเขาค่ะ ซึ่งการเปิดปิดไฟเนี่ยสามารถทำแบบแยกส่วนกันได้นะ อย่างเช่นว่าเราต้องการจะปิดตรงโลโก้ นี่ หรือว่าเราอยากจะปิดตรง scroll wheel ก็สามารถเลือกได้เลยค่ะ ทีนี้ตัวไฟนะคะ สามารถเลือกเอฟเฟกต์ให้มันได้ด้วยเหมือนกัน ก็คือจะเป็นแบบ cycle ก็คือไฟมันจะหมุนวนแบบนี้ค่ะ เดี๋ยวเมย์โชว์ให้ดูนะคะ สังเกตได้ว่าที่เมาส์กับที่ตัวซอฟต์แวร์เนี่ย มันจะเป็นสีเดียวกันเลยนะ แบบนี้ นี่ หรือว่าจะเป็นในเรื่องของ การปรับแบบ breathing effect ค่ะ ก็คือว่า มันจะค่อยๆกระพริบนะคะ นี่ แท็บต่อมาจะเป็นเรื่องของตัวพลังงานและมันก็จะบอกเราว่าตอนนี้เนี่ยแบตเตอรี่ของเมาส์เราเนี่ยอยู่ที่กี่เปอร์เซ็นต์นะคะ แล้วก็ใช้งานได้อีกกี่ชั่วโมงค่ะ อย่างตอนนี้เนี่ยอยู่ที่ 53%แล้วก็สามารถใช้งานแบบไร้สายได้อีก 13 ชั่วโมง เมนูถัดมาเป็นเรื่องของ Surface Tuning ค่ะนี่ก็คือเราสามารถที่จะปรับความแม่นยำของเมาส์นะคะ ให้เข้ากับตัว mouse pad ที่เราใช้ได้เลย อย่างค่า preset ที่เขามีมาให้เนี่ยก็จะเป็นตัวของ Logitech ค่ะนะคะ เพื่อนๆใช้ตัวไหนเนี่ยก็แค่กด apply แล้วตัวเมาส์เนี่ยมันจะปรับให้อัตโนมัติค่ะ สุดท้ายนะคะเป็นเรื่องของ Input Analysis จะคล้ายๆกับของคีย์บอร์ดค่ะ ก็คือทันทีที่เรากด Record นะคะ เวลาเราคลิกอะไรลงไปเนี่ยมันจะทำการจดจำค่าให้หมดเลยว่าเราคลิกตัวไหนนะคะ บ่อยทีขนาดไหนแล้วก็ระยะในการกดเนี่ยเป็นยังไงค่ะ นี่นะคะ ก็คือเราบอกว่าเราจะโชว์เป็นเรื่องของความถี่ในการกดว่าแต่ละปุ่มเนี่ยเรากดไปกี่ครั้งกดไปมากน้อยขนาดไหนนะคะ ก็ดูได้ตามสีของมันแบบนี้เลย แล้วก็ดูได้ว่ากดนานแค่ไหนด้วย นี่ก็ดูตามชาร์ตนี้ได้เลยเหมือนกันค่ะ และสำหรับอุปกรณ์ bundle ของเจ้าเมาส์ตัวนี้ค่ะ นอกจากเขาจะมีลูกตุ้มขนาด 10 กรัมเอาไว้เพิ่มน้ำหนักแล้วเนี่ยเขาก็ยังมีนี่มาให้ด้วย Quick Guide และ Warranty Information สายถักสีดำความยาว 1.8 เมตรค่ะ ซึ่งอันนี้นะคะจะให้หัวมาเนี่ย2หัวเลย อันนี้ค่ะจะเป็น USB สำหรับเสียบเข้ากับคอมพิวเตอร์นะคะ อีกอันนึงจะเป็น Micro USB ค่ะ เสียบเข้าที่ตัวเมาส์หรือว่าตัว Receiver ก็ได้ และชิ้นสุดท้ายค่ะ เป็นตัว Receiver นะคะ ซึ่งเจ้า 2 ตัวนี้เนี่ยมันสามารถถอดแยกออกจากกันได้แบบนี้ค่ะ นี่ก็คือถ้าระยะห่างนะคะ ระหว่างเมาส์แล้วก็คอมพิวเตอร์ของเพื่อนๆเนี่ยไม่ได้ห่างมากค่ะ สามารถเสียบตัวนี้เข้าไปที่คอมพิวเตอร์ได้เลยนะคะ แต่ถ้าอยากจะเพิ่มระยะในการส่งสัญญาณให้กับมันค่ะ แค่เสียบเข้าไปแบบนี้นะคะ หัวฝั่งหนึ่งค่ะ มันจะเป็นตัว Micro USB แค่ใช้สายค่ะ เสียบเข้าไปที่ตัว receiver แค่นี้ก็เรียบร้อยค่ะ ระยะการส่งสัญญาณก็จะเพิ่มขึ้นและสำหรับเจ้าเมาส์ Logitech G403 Prodigy ตัวนี้ค่ะ จริงๆแล้วเนี่ยมันจะมีออกมาให้เลือกเนี่ยสองแบบนะคะ ก็คือมีให้เลือกแบบไร้สายแบบนี้กับอีกแบบนึงเนี่ยเป็นเมาส์ที่มีสายมาให้ค่ะ ความสามารถในการเล่นเกมประสิทธิภาพอะไรของมันต่างๆเนี่ยเหมือนกันเลยนะ ต่างกันที่ความสะดวกในการใช้งานเท่านั้นเองค่ะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะคะที่ต่างกันก็คือเรื่องของราคาเนี่ยแหละ ถ้าเป็นรุ่นนี้เลยนะคะ เป็นรุ่นไม่มีสายเนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ 3,000 ปลายๆค่ะ ส่วนตัวมีสายจะอยู่ที่ประมาณ 2,000 กว่าบาทนะคะ ก็เลือกซื้อเลือกหาให้เหมาะกับความต้องการของเราค่ะอ่ะ ทีนี้มาถึงตัวสุดท้ายของซีรีส์นี้กัน Gaming Headset G231 Prodigy สำหรับ Gaming Headset รุ่นนี้ของทาง Logitech เขาค่ะ ก็เรียกได้ว่าเป็นตัวที่มาแบบฉีกแนวเลยนะ แต่ว่ามันจะเป็นยังไงเนี่ย เดี๋ยวมาดูกันเลยค่ะ นี่ พอแกะกล่องออกมานะคะ เราก็จะเจอตัวหูฟังค่ะ อยู่ในกล่องพลาสติกอีกทีนะคะ กันกระแทกแล้วก็กันรอยด้วยอ่ะเดี๋ยวมาดูตัวหูฟังกันเลย และนี่ก็คือหน้าตาของเจ้าหูฟังรุ่นนี้ค่ะ มาในโทนสีที่เรียกได้ว่าฉีกไปจากแนวเดิมๆเลยนะคะ ใช้เป็นโทนสีเทาส้มแบบนี้ค่ะทำให้มันดูโฉบเฉี่ยวดูวัยรุ่นดูทันสมัยมากยิ่งขึ้นนะคะ แล้วก็จริงๆแล้วค่ะ เจ้าหูฟังตัวนี้เนี่ยจุดเด่นของเขาเลยนะ คือเรื่องของน้ำหนักที่ค่อนข้างจะเบาค่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะสามารถสวมใส่ได้แบบสบายๆเลยนะคะ แล้วก็ตัว ear cup ค่ะ สามารถที่จะพลิกได้แบบ 90 องศาแบบนี้นะคะ เพราะฉะนั้นนี่เวลาที่เราค่ะจะพกพาไปไหนมาไหนก็สามารถคล้องคลอได้แบบนี้เลยนะคะ แล้วคือด้วยความที่น้ำหนักมันเบาเนี่ยก็ไม่ต้องกลัวค่ะว่ามันจะเมื่อยนะคะ ก็เรียกได้ว่าออกแบบมาตอบโจทย์ชาวเกมเมอร์ที่ชอบโชว์ของด้วยนี่อ่ะทีนี้ค่ะเดี๋ยวมาเจาะที่ตัว ear cup กันเลย ดีไซน์ด้านนอกของตัว ear cup ค่ะ เขาก็ใช้เป็นพลาสติกสีเทาแบบนี้นะคะ แต่ว่าจะมีการตัดขอบด้วยตัวพลาสติกสีส้มค่ะ นี่ก็คุมธีมมานะคะ แล้วก็ทำให้มันดูสวยงามมากยิ่งขึ้น ตรงกลางค่ะ เป็นโลโก้ตัว G ตัวที่ครอบหูด้านในค่ะ เขาก็ใช้เป็นผ้าแนวสปอร์ตนะคะ นี่ก็คือมันจะมีรูสำหรับระบายอากาศแบบนี้ด้วยค่ะทำให้เวลาเราสวมใส่ไปนานๆเนี่ยมันจะไม่อับชื้นนะคะ แล้วก็ฟองน้ำที่อยู่ด้านในเนี่ยค่อนข้างที่จะนุ่มเลย แล้วก็ตรงนี้ค่ะ เขาก็มีการตัดนะคะ เป็นเหมือนกับหนังสังเคราะห์สีส้มแบบนี้ค่ะทำให้มันดูโดดเด่นมากยิ่งขึ้นนะคะ ทีนี้มาดูเรื่องของตัว driver กันบ้างค่ะ ตัวหูฟังรุ่นนี้นะคะ มันจะมาพร้อมกับ driver ขนาด 40 มิลลิเมตรค่ะ รองรับย่านความถี่ตั้งแต่ 20 ไปจนถึง 20,000 เฮิรตซ์เลยนะคะ ค่าความต้านทานจะอยู่ที่ 32 โอห์มค่ะ ซึ่งดีไซน์ของตัว ear cup ทั้งสองฝั่งค่ะ ไม่ว่าจะเป็นด้านซ้ายหรือว่าด้านขวานะคะ เขาก็ดีไซน์มาเหมือนกันเลย เพียงแต่ว่าฝั่งซ้ายค่ะ จะมีไมโครโฟนมาให้เราใช้งานนะคะ ซึ่งวิธีการเปิดใช้งานก็ง่ายมากๆค่ะ แค่ดึงมันลงมาแบบนี้นะคะ นี่แล้วก็สามารถปรับระดับได้ให้มันใกล้กับปากเราแบบนี้ค่ะ แล้วถ้าเราไม่ต้องการใช้งานไมโครโฟน ก็แค่พับเก็บขึ้นไปค่ะ สะดวกมากๆนะคะ ส่วนเรื่องของ feeling เวลาที่เราสวมใส่บอกได้เลยว่าด้วยความที่ตัว ear cup ค่ะ ขนาดค่อนข้างจะใหญ่นะคะ ครอบหูเราได้พอดีเลย เรื่องของเสียงรบกวนภายนอกเนี่ยแทบจะไม่ได้ยินเลยนะ ไม่ว่าเรื่องนี้เขาทำออกมาได้ดีพอสมควรเลยละค่ะ ส่วนที่รัดศีรษะด้านบนนะคะ เขาก็จะมีเป็นตัวฟองน้ำค่ะ เวลาใส่เนี่ยก็จะรู้สึกสบายนะคะ แล้วก็ก้านตรงนี้สามารถปรับระดับได้ด้วย เพื่อให้เข้ากับสรีระของเราค่ะ นี่เดี๋ยวเมย์ให้ดูนะคะ วัสดุของตรงบริเวณที่รัดศีรษะตรงนี้นิดนึงค่ะ เขาก็ใช้เป็นผ้าแนวสปอร์ตนะคะ เหมือนกับตัว ear cup เลย แต่ว่าจะใช้เป็นโทนสีส้มแทนค่ะ มีรูระบายอากาศด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นใส่ไปนานๆเนี่ยก็จะไม่อับชื้นค่ะ และตัวก้านด้านในค่ะ เขาก็ใช้เป็นโลหะนะคะ ซึ่งเราสามารถปรับระดับได้สูงสุดที่เลเวลนี้เลยค่ะ นอกจากจะสามารถปรับความยาวของตัวก้านได้แล้วค่ะ ตัว ear cup เองนะคะ ก็สามารถปรับได้แบบอิสระแบบนี้ด้วย สายที่เขาให้มาค่ะ เป็นสายถักสีดำนะคะ ความยาวทั้งหมดเนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ 2 เมตรค่ะ แล้วเขาก็มีตัวรีโมทนะคะสำหรับ control เสียงมาให้ด้วย ซึ่งอันนี้เนี่ยนอกจากจะปรับเพิ่มลดเสียงได้แล้วนะคะ เราก็สามารถที่จะเปิดปิดไมโครโฟนได้ที่ตรงนี้ด้วยเหมือนกันค่ะ และนอกจากนี้ค่ะ เขาก็ยังมีสาย Y นะคะ ความยาวประมาณ 12 เซนติเมตรมาให้อีกหนึ่งสายค่ะ เอาไว้เชื่อมต่อเข้ากับคอมพิวเตอร์ของเรานะคะ อันนึงเนี่ยจะเป็นสำหรับไมโครโฟน แล้วก็อีกอันนึงจะเป็นสำหรับหูฟังค่ะ ส่วนเรื่องเสียงของไมโครโฟนค่ะ ก็นี่เลยอย่างที่เพื่อนๆนะคะกำลังได้ยินอยู่ตอนนี้ค่ะ เพราะว่าเมย์พูดผ่านไมค์ตัวนี้นั่นแหละนี่ ซึ่งเจ้าไมค์ตัวนี้ค่ะเมย์ว่าเสียงที่เขาทำออกมาเนี่ยค่อนข้างจะชัดแล้วก็ใสเลยนะคะ เพราะว่าชนิดของไมโครโฟนค่ะเป็นแบบ cardioid นะคะ หรือว่าการรับเสียงเนี่ยมันจะรับแค่ทิศทางเดียวค่ะ ความถี่นะคะที่รองรับเนี่ยจะอยู่ที่ 50-20,000 เฮิรตซ์เลยละค่ะ เพราะฉะนั้นนะคะ เวลาที่เพื่อนๆเล่นเกมเป็นทีมเนี่ยการติดต่อสื่อสารกันระหว่างทีมค่อนข้างที่จะทำได้ดีแล้วก็แม่นยำด้วย ระวังอย่างเดียวแหละ เรื่องติดอ่างนะ อย่างเล่นเกมยิงอย่างเงี้ย จะบอกเพื่อนว่าละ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 มัวแต่ติดอ่างเพื่อนลุยไปแล้ว จริงๆแล้วจะบอกว่าหลบตายเรียบยกทีมนะคะ และนี่ค่ะก็เสียงของไมโครโฟนก็ประมาณนี้ สำหรับเจ้าหูฟังตัวนี้ค่ะ เรื่องของการตัดเสียงรบกวนนะคะ ไม่ว่าจะเป็นตัวไมโครโฟน หรือว่าตัว ear cup เนี่ยทำได้ค่อนข้างดีมากค่ะ ถ้าใส่หูฟังเข้าไปนะ เล่นเกมดูหนังฟังเพลง พวกมาเรียกข้างๆ ไม่ได้ยินจริง ส่วนอีกเรื่องนึงค่ะ เรื่องของการแยกซ้ายขวานะคะ หรือว่ามิติของเสียงเนี่ยทำได้ดีมากๆค่ะ แล้วตอนนี้นะคะ อย่างหนึ่งเลยที่มันสำคัญมากๆสำหรับชาวเกมเมอร์ก็คือเรื่องของหูฟังหรือว่าเรื่องของเสียงเนี่ยแหละ เพราะว่าถ้าหูฟังนะ บอกตำแหน่งไม่ถูก คุณจะกลายเป็นเป้านิ่งทันที <laughs> นี่ เพราะฉะนั้นค่ะหูฟังตอนนี้เนี่ยมันจะช่วยคุณรอดตายได้นะคะ แล้วก็อีกเรื่องนึงค่ะ เรื่องของมิติของเสียง ถึงแม้ว่า driver ที่เขาให้มาเนี่ยขนาดมันจะแค่ประมาณ 40มิลลิเมตรนะคะ แต่บอกได้เลยว่าเสียงเบสทำได้ดี แน่นแล้วก็ตึบมาก ไม่มีแตกพร่านะ เสียงสูงก็ทำออกมาได้ใสแล้วก็เคลียร์มากๆค่ะ หลายๆคนนะคะ อาจจะนึกไม่ออกว่าเสียงมันจะดีสักขนาดประมาณไหนนะ เอาง่ายๆ ตัวเนี้ยเทียบกับค่าย K ได้เลยนี่ ส่วนราคาค่าตัวของมันค่ะ เฉพาะตัวหูฟังเองนะคะ จะอยู่ที่ประมาณ 2,000 กว่าบาทค่ะ ยิ่งมาดูราคาของมันนะคะ ก็บอกได้เลยว่าประสิทธิภาพเนี่ยคุ้มราคาจริงๆค่ะ แล้วสำหรับเซตนี้นะคะที่เรารีวิวไปราคารวมๆของมันเนี่ยก็จะอยู่ที่ประมาณ 8,000 กว่าบาทค่ะ คือจริงๆแล้วเนี่ยถ้าเพื่อนๆชอบเมาส์ซื้อเมาส์อย่างเดียวก็ได้ ชอบคีย์บอร์ดก็ซื้อคีย์บอร์ดอย่างเดียวก็ได้ หรือชอบหูฟังคุณจะซื้อหูฟังอย่างเดียวก็ได้ แต่ถ้าคุณซื้อเซตนี้นี่ คุณจะมีนามสกุลเป็น Prodigy ทันที อย่างเช่นว่าเด็กชายจุก Prodigy โอ้ยเท่เลยนะนี่ ชื่อจุกนามสกุล Prodigy ครับ แล้ววันนี้ค่ะเมย์ก็ต้องขอขอบคุณ Logitech นะคะ ที่ส่งเซตนี้เนี่ยมาให้เรารีวิวกันค่ะ ขอขอบคุณผู้สนับสนุนใจดีทุกๆท่านด้วยนะคะ เทปหน้าค่ะเมย์จะมีอะไรดีๆ มาให้ชมกัน ก็อย่าลืมติดตามกันค่ะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ